นะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องตัดหญ้า เนเปียนะครับ ครับอันนี้ก็ออกแบบมานะครับ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะครับของลูกค้านะครับ อันนี้เป็นสิบสองใบมีดสับนะครับ รุ่นนี้ สำหรับรถ ห้าสิบแรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะน้ำหนักจะเยอะมากนะครับ แต่รถเล็กก็ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็แต่ จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้หนักมากนะครับ ก็ จะได้ยกได้สบายนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำ ตัวนี้ก็จะ เอาไปทดลองตัดพรุ่งนี้นะครับ ทดลองช็อปนะครับ เครื่องช็อปหญ้าเนเปียนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็โทร ติดต่อสอบถามได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ประกอบเกือบเสร็จแล้วนะครับ เก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงไหนที่มีปัญหาติดขัดตรงไหนก็ จะแก้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปทดลองนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็รับชมนะครับ